เบี้ยประกันสุขภาพเขาคิดกันยังไงนะ ที่ผ่านมามีน้องๆมาปรึกษาพี่แอนเพื่อสอบถามค่าเบี้ย วันนี้พี่แอนมาเล่าให้ฟังว่าเบี้ยประกันสุขภาพเขาคิดกันยังไง ข้อแรกค่ะ คิดจากเพศ เนื่องจากเพศชายและเพศหญิงมีอัตราการมรณะที่แตกต่างกัน ดังนั้น ตรงนี้ก็จะแตกกันตามเพศชายหรือว่าเพศหญิง ข้อสอง อายุ น้องๆที่ยังอายุน้อย จะมีเบี้ยที่ถูกกว่าคนที่อายุเยอะ เนื่องจากว่าจะใช้เคลมน้อยกว่า สาม อาชีพ อาชีพแต่ละอาชีพมีความเสี่ยงแตกต่างกัน บางอาชีพที่เสี่ยงอย่างเช่น ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ หรือต้องไล่จับผู้ร้าย ตรงนี้อาจจะมีค่าเบี้ยที่สูงขึ้นมา สี่ สุขภาพ น้องๆบางท่านมี บี เอ็ม ไอ ที่เกินค่ามาตรฐาน ตรงนี้อาจจะทำให้ค่าเบี้ยโดนปรับขึ้นได้นะคะ จากที่พี่แอนเล่ามาว่า สี่ ปัจจัยนี้มีผลต่อการคำนวณค่าเบี้ย พี่แอนอยากจะฝากน้องๆที่ยังอายุน้อย ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่ว่า ควรรีบทำประกันสุขภาพนะคะ เพราะวันนี้ถ้าเรายังอายุน้อยและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราจะได้รับค่าเบี้ยที่ถูกที่สุดและคุ้มค่ามากที่สุดเลยนะคะ หากสนใจข้อมูลสามารถติดต่อสอบถามได้ที่พี่แอนและพี่นกในเพจ Chaopa ค้าประกันค่ะ